สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้อยู่กับน้ำและ Valor Dispatch
อุบัติเหตุการระเบิดที่คร่าชีวิตผู้คนมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก
Valor Dispatch วันนี้จะมาพูดถึงเหตุการณ์ระเบิดที่คร่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์กันค่ะ ย้อนไทม์ไลน์ณปัจจุบันไปในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ในสมัยจักรพรรดิเทียนฉีแห่งราชวงศ์หมิง ซึ่งในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก นั้นตามพุทธศักราช เทียบเคียงได้เท่ากับปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ซึ่งหากนึกภาพไม่ออก ในตอนนั้นประเทศไทยของเราอยู่ในสมัยของพระเจ้าทรงธรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งในเหตุการณ์นี้เป็นการระเบิดที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น เมื่อโรงงานผลิตดินปืนที่มีชื่อว่าวังกงชางเกิดระเบิดขึ้น โดยวังกงชางเป็นหนึ่งในหกโรงงานผลิตดินปืนในเขตมหานครเป่ยจิง ศูนย์กลางวัฒนธรรมร่วมสมัย หรือในปัจจุบันคือกรุงปักกิ่ง ที่ทุกคนคงเคยได้ยินกัน นั่นก็คือเมืองหลวงของจีนในปัจจุบันค่ะ ซึ่งที่วังกงชางเป็นสถานที่เพียงแห่งเดียวที่สามารถผลิตและส่งออกดินปืนได้มากกว่า สามพัน ชั่ง หรือราวๆ หนึ่งจุดเก้า ตัน การระเบิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นราวๆช่วงสายของเช้าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ซึ่งสาเหตุของการระเบิดนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนัก แต่จากบันทึกรายงานราชการจากอาลักษ์ ณ เวลานั้นได้มีการรายงานความเสียหายต่างๆ ซึ่งมีใจความว่าแบบนี้ค่ะ ท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งในวันนั้น จู่ๆก็มีเสียงคำรามกระหึ่มที่ดังมาก ตามมาด้วยคลื่นเมฆฝุ่นละออง แรงระเบิดทำให้ทุกอย่างในรัศมี สามถึงสี่ ลี้ กลายราบเป็นหน้ากลอง อีกทั้งแรงระเบิดยังทำให้รูปปั้นสิงโต ปลิวข้ามกำแพงเมืองไปได้ ลองคิดดูสิคะว่าแรงแค่ไหน ซึ่งแรงสั่นสะเทือนสั่นแรงไปไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และณตำแหน่งของโรงงานวังกงชาง การระเบิดทำให้เกิดหลุมลึกกว่า หกจุดห้า เมตร และเกิดควันรูปดอกเห็ดที่ลอยอยู่บนอากาศนานนับชั่วโมง ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้เนี่ยมีมากถึง สองหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่ชาวบ้านไปจนถึงข้าราชการระดับสูง และในพระราชวังกู้กง หรือที่เรียกกันว่าพระราชวังต้องห้าม คนงานร่วมกว่า สองพัน เสียชีวิตในขณะที่พวกเขากำลังทำการปรับปรุงซ่อมแซมหลังคา ซึ่งแรงระเบิดเนี่ยทำให้คนงานเหล่านี้ล่วงหล่นจากหลังคาและตกลงมาเสียชีวิตค่ะ นอกจากนี้การระเบิดทำให้พระราชโอรสเพียงคนเดียวของจักรพรรดิเทียนฉี นามว่าองค์ชายจูซื่อจง ซึ่งในขณะนั้นมีอายุเพียงเจ็ดเดือนกว่า ต้องเสียชีวิตลงจากการช็อก ทำให้การสืบราชสันติวงศ์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ จากจำนวนผู้เสียชีวิตทำให้การระเบิดของโรงงานผลิตดินปืนวังกงชาง กลายเป็นการระเบิดที่รุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่าลืมโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เดือนมกราคมนี้ด้วยนะคะ
โปรโมชั่นสิ้นเดือนมกราคมลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ร้าน Valor Tactical Store กับ เจ็ด แบรนด์ Tactical ระดับโลก ทั้งเอ่อ Otis Victos Ops Core Salomon Force ห้าหนึ่งหนึ่ง Ferro Concept แล้วก็ Velocity System วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผิดหยุด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นในทุกช่องทางครับ ทั้งหน้าร้านและช่องทางออนไลน์ มาจัดมาจับกันได้เลยครับ